กิจกรรมสุดโหด เมื่อพวกเรารวมตัวกันลงท่อใต้ดินครั้งแรก ในนี้มีแต่ความโหดร้ายป่าเถื่อน ไม่รู้ว่าพวกเราจะเอาชีวิตรอดกันออกไปได้ไหม
ไอเจ
ครับ
เอ็งลงไปลุยข้างล่างมาหรือยัง
ยังเลย มันน่ากลัวไหมลุง
มันไม่ได้น่ากลัวหรอก มันก็เป็นคนถือ มันก็เป็น NPC ถือปืนนั่นแหละ
หนูเห็นหนูไปนั่งดูแต่คนอื่นเล่นไอ Underground World ข้างล่าง Underworld ที่มันถือปืนแล้วเอาไปยิงคนอื่นไงตอนนี้เขามีระบบใหม่แล้วนะ
เราลองเลยไหมล่ะ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ What City แต่มันใช้ของเยอะอยู่นะ
ซอมบี้เหรอ
คล้ายๆกับซอมบี้แต่ไม่ใช่ซอมบี้อยู่ในท่อน้ำใต้ดิน ไม่ใช่ปืนสองข้างบนแต่มันต้องเป็นของข้างล่าง
แต่ระวังนะถ้าเกิดวิ่งผ่านซุ้มไปอ่ะ รู้สึกว่าจะมีคนแถวนี้เห็นแล้วมั้งนะ ดูจากทรงนะ วิ่งผ่านซุ้มไปมีตกใจอ่ะ
เราลองใช้สถานการณ์จริงเลยไหมล่ะไปลองไหมล่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราตายข้างล่างใช่ปะคือคนที่ฆ่าเราเขาสามารถปล้นของเราไปได้หมดตัวเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติเองเจอคนและเองแอบยิงมันตายก่อน เองก็ปล้นมันได้แต่ถ้าเกิดว่าเองจะดูปืนเองไปดูได้ที่เลเบลนะเลเบลอะ
ได้ฮะลุง
อ่ะเดี๋ยวลุงจะพาไป เดี๋ยวลุงจะพาไปแล้วเองก็ลง
เย้
ไปร้านเปลี่ยนเสื้อก่อนร้านเปลี่ยนเสื้อก่อน
มีกี่คนนะครับ
ห้าครับ
เจเหรอเนี่ย
หนูใช่ครับหนูกระเป๋า1092ครับฮะอันนี้ใครอะครับ
ระเบิดไง
ฮะ
ลุงเหรอ
ได้แล้ว ดีครับ
ลุงกลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมารันแล้วหน่อย
เก็บของ
ว่าง
ดีใจอะลุงหนูขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
เจ๊เก็บของเลย
แป๊บนึงนะ
ได้ฮะ
37914
เก็บของก่อน
เก็บแล้วครับคุณลุง37914
37914แล้วทำไม
ลุงจำบีบีได้ไหม
จำได้ JJPP คนสองคนเดิมแล้วอีกสองคนนี้ใครเนี่ย
หนูมิเกล
ห้าคนของ
พี่เกลใช่เหรอ
ใช่ครับลุง
A few moments later.
ต้องทำยังไง
เสร็จแล้ว
ลงไปเติมข้างล่างนะ เดี๋ยวต้องควักเหมือนเดิมก่อน ควักปืนขึ้นมาแล้วก็เติมกระสุน
ปืนโอเคครับ
อย่าลืมเอากล่องกระสุนใส่ช่องไว้ด้วยนะ
เป้าให้แล้วจริง
ไป let's
เดี๋ยวลุงไปส่งพวกเองไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวลุงจะไปทำงานต่อแล้วไป
โอเคครับ
ลุงไปทำงานทำไมอ่ะ
เอา
เอาไปฝึกเงินด้วย
ได้เลย
ข้างในแล้วอย่าลืมใส่กระสุนนะเพื่อน
ยังไม่ได้เปิดเป้าเลยอ่ะ
ๆโอเค
safe zone นะ
งั้นหนูดื่มยาวิ่งวิ่งวิ่งเลยไหม
วิ่งเลย
136นะเพื่อนๆ safe zone คือ136นะ
ไป let's go ปั๊มปั๊ม
เจเจมาเจเจมา
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอะไรอ่ะ เอาอะไรหรอ ยังไม่ทันควักกระสุนเลย ไอ้โง่ใส่แล้ว แล้วมันเอาปืนตบหนู โอ๊ยเจ็บ อ๋อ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 โอ๊ยโอ๊ย พี่ครับช่วยหนูด้วยหนูหลงทาง ไปทางไหนวะ เอา หนูช่วยหนูด้วยค่ะช่วยหนูด้วย ทางไหนวะ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โห พี่อย่ายิงหนูเลยครับพี่
ไม่ได้ยิงครับยิงไอ้นี่อยู่ครับ
ขอบคุณครับพี่ พี่หนูหลงทางหนูต้องไปทางไหนฮะ safe zone อยู่ตรงไหนอะ
อะไรครับตอนนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับตอนนี้เหรอ ขอบคุณครับ พี่หลงทางมา
แค่บอกเฉยๆขายไม่ได้ก็ไม่คิดว่าเราจะเอา
เจ๊เห็นหน้าพี่ไหมตอนนี้ เละ
ไปทำอะไรมา
โดน NPC ตบมา
ใช้
ก็โดนตบมาโอเคปะลุยทุกคนลุยเลย
ตามอ้าว
อ้าว
1 2 3ไหนอะไหนอะผู้ร้าย
ส่วนเป้าตัวหน้ากับหน้ารอสักครู่เดี๋ยวมันน่าจะค่อยๆโผล่มา
นะครับผู้ร้ายอยู่ไหนครับ จะไม่ใช่ทางนี้ไหม
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วแม่งเลย
หลบหลีกหลบหลีก ยิงตรงไหนของมันน่ะ
หัว เพื่อนโดนตบเพื่อนโดนตบ
Let's go ปั๊มปั๊ม ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อยพี่ดิ้งตัวหน้าโอเคป่ะ ไป let's go ปั๊มปั๊ม ยิงหลังไปยิงหลังไป
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เลยมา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 
พี่รุดยิงโดนตบ ตายตาย
เจเจโดนตบ
ยิงให้โดนหัวเพื่อนยิงให้โดนหัวยิงให้โดนหัว
พี่เดียวระวังพี่เดียวระวัง
Come on come on
รู้สึกว่าเหมือนมันจะ damage เท่ากันนะหัวกับตัว
ยิงแล้วก็ลากลากลากลงอ่ะ
ระวังระวังยิงโดนเพื่อนระวังยิงโดนเพื่อนนะ พี่พุดดิ้งไม่โดนอะไรเลยพี่พุดดิ้งโดน damage จากเพื่อนอย่างเดียว
หัวกับตัว damage จะเท่ากัน หัวหนึ่งเรียกหัวสองระวังตัวด้วย
สวยสวยสวย come on come on come on
เฮ้ยกระสุนหมดแล้วอะถามจริง
ไปเอาไปเอาวิ่งกลับไปเอาพี่พุดดิ้งกระสุนหมด
กระสุนกระสุนเปลืองเหมือนกันนะ
เอ้ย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 
เฮ้ยกระสุนพุดดิ้งเหลือ6 นัดว่ะต้องไปค้าเพิ่มนะ
ตาย
ไปเอาไปเอาไปเอาวิ่งกลับไปเอากระสุน
หมดแล้วอ่ะ
ปะกลับมากลับมากลับมา
วิ่งกลับไปเอากระสุน ขับได้ปะข้างล่างขับได้ข้างล่างขับได้
เราไปค้าใหม่เราไปค้าใหม่
มันมีแม็กกระสุนยังไงนะอ๋อรู้ละ
100นัด 100 นัดใน5 เหรียญ5 เหรียญเอามาครับได้100 นัด
โอ้โหดูหน้าหนูดิสะบักสะบอมจัด
เหรียญไว้ทำอะไรอ่ะ
ไอพี่แกดูหน้าฉันดิ
หน้าแกก็สวยดีนี่
<laughs> แต่คนสะบักสะบอมมา
ค่ะ พอดูหน้าฉันสิ แขนฉันสะบักสะบอมไปหมด
<laughs> แต่หน้าฉัน
เพื่อน
ม่วงหมดเลยอ่ะ
เก็บเหรียญกันปะ เก็บไว้ข้างในกล่องตู้แล้ว
อย่างไรก็ได้ ลุงไอเฉินสวัสดีฮะ
อ้าวเดี๋ยวสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
อ้าว
ถ้าเจตายชุบเจด้วยนะ
พี่โบลิง ได้จะ พี่อยู่ ไปไหนวะ นี่ใครอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย นั่นน่ะดิเข้าไม่ได้อ่ะ
เขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่มีคนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีหลายตัวมีหลายตัวออกไปออกไปออกไป
โอ๊ย เจ็บอะเจ็บไว้หลัง มันใช้ปืนตบได้ด้วยเหรอ
ตบได้ดิเวลาเราไปใกล้ๆมันอ่ะ
โอ๊ย ไปไหนแล้ว โอ๊ย
ไอพี่ออกมาไอพี่
ดวลปืนกับมันเลย มันกำลังพยายามยิงหนู ตายแล้ว พ่วง
ตาย
ว่ายังไง เรากำลังจะเข้าไปเด้อ มันมี3 ทางอะไปทางไหนอ่ะ มันยิงได้
โอ๊ย
ทางนี้เหรอซ้ายเหรอ มันตบหนูเด้หมดแล้ว อะไรหมดอ่ กระสุนเหรอ
กระสุน
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้นะ มันหมดแล้วเด้อ โอ๊ย
เราต้องยิงกลับ
ทางไหนอะเรามาทางไหนอะ
มาดิใครกลัวไม่มีนะใครกลัวจะเอาใช่ปะจะเอากับหนูใช่ปะพี่อะแล้วทำไมมันไม่เข้าหัวแม่งเลยวะ ไปก็ได้วะโอ้โหเจ็บโอ้โหดูมันยิงหนูดิ ช่วยด้วย
ทางนี้
หนูต้องไปเปิดเป้าหนูปกติจอหนูมันเปิดเป้าได้มันไม่
โอ๊ย อย่ายิงกันเด้อ
เปิดไม่ได้อะ
โอ้โอ้ โอ๊ย
เพื่อนโดนอะไรกันอะ
รอด เจ๊ชีวิตรอดเร็ว
เจ๊ไม่เห็นตัวใครเลย
โอ๊ยพี่จะตายแล้วเนี่ย ปั๊มยาปั๊มยา ปั๊มยาปั๊มยาพี่
ทำไมเพื่อนล้มกันน่ะ
แม่ มาดิหนูอยากต่อยมากเลยอะ
อย่าบังอย่าบังจีเดี๋ยวตาย
โอเค ไปเลยมากระสุนหมด
น้ำเมือกอ่ะ
น้ำเน่าอีกแล้ว
อุ๊ยแต่พุดดิ้งว่าพรุ่งมะรืนนี้ใครสนใจจัดตี้ที่นี่บ้าง
น้ำมันเมือกอ่ะ เอาเดี๋ยวดิ
พุดดิ้ง
หลังเที่ยงคืนนี้น่าสนใจนะ หลังเที่ยงคืนนี้น่าสนใจนะพี่ว่าดีนะ
เอาเดี๋ยวดิ